สบายดีท่านผู้ชม
เก่งเก่งเก่ง สำบายดีพ่อแม่ที่ หักแพงพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่หักแพงทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเด้อพี่น้อง นี่ก็เดึกแล้วพี่น้องเอ้ยสองทุ่มสามทุ่มแล้วยังบ่แล้วเวียกเนาะ เตรียม เตรียมเครื่องของเนาะพี่น้องเฮ็ดข้าวต้มข้าวนมพี่น้องเอ้ยเตรียมใส่บุญ ห่อข้าวประดับดินเนาะนี่เฮาก็สิ มาเตรียมเครื่องใส่บาตรหยาดน้ำมื้ออื่นเนาะพี่น้อง
นู่นใส่บาตรบ่แหละ ว่า
เพราะว่า
อืม
มื้ออื่น
อืม
มื้ออื่นเฮาต้องลงใส่บาตรแล้วก็ต้องลุกตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองพี่น้องลุกมานึ่งข้าวแล้วก็ห่อห่อ ห่อข้าวเนาะแนวอยู่แนวกินแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
แนวอยู่แนวกินนั่นแหละพี่น้องแล้วเตรียม ลงไปยายตอน ตีสามเนาะตอนยะพอตีกองดึกเตรียมตอนตีสามพี่น้อง
ตีสาม
แล้วก็ตอนเช้าก็
สามโมง
ตักบาตรหยาดน้ำก็คือเสร็จพิธีเนาะพี่น้องข้าวประดับดิน ก็
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้สบภาก็กำลังสิจัดเตรียมของใส่บาตรไว้เนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้ออื่นลงใส่บาตรก็ เพิ่นว่าทั้งเมืองทั้งขันเทิงเพิ่น เพิ่นแจ้งการลงมาว่า ให้นั่งห่างกันคนหนึ่งสองเมตร แล้วก็ให้ใส่ผ้าปิดปากหมดซุคนเนาะที่ลงไปใส่บาตรถ้าผู้ใดบ่ใส่ผ้าปิดปากก็เพิ่นบ่ให้ บ่ให้ลง ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ของเพิ่นเนาะ ตอนนี้ชาวโบพาก็มัด มัดธูปมัดเทียนมัดดอกไม้พี่น้องเอ้ย กะของใส่บาตรเฮาก็มีนี้ มีหยังแหน่ชาวโบพา
ฮะ
มีนมเนาะ แล้วก็ซอย โอ้ยจะเป็นมัดขี้ห้าขี้ห้อยดิ
อัน
เอาใส่มันดกๆหนาๆนี่ ผูไปหักเอาห้าวผมเป็นจุกงามๆมีใบใส่น้ำมันจะงาม ตอนนี้ก็แต่งแล้วแล้วเนาะพี่น้องของลงใส่บาตร มื้ออื่นเช้าเนาะแต่ว่าตอนใส่บาตรเราอาจสิบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเพราะว่าย้าน ย้านผิด กฎของเพิ่นเนาะเพิ่นบ่อยากให้ถ่ายและเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นบ่อยากให้ แม้แต่ลงทำบุญทำทานเข้าวัดเข้าว่าเพิ่นก็บ่อยากให้เข้าเนาะพี่น้อง สะโบสิถ่ายแต่ฮอดคลิปไปยายข้าวสากให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งตอนเฮาลุกห่อข้าวตอนตีหนึ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งพี่น้อง สะโบพาลุกนึ่งข้าว
ก็ได้ที่พี่น้อง
ตีหนึ่งนอนกำลังม่วนพี่น้องเอ้ยฮอดบ่อยากลุกเลย
เดี๋ยวต้องต้มน้ำขึ้นมัน
อันนี้คือ กอย กอยกับ ฟักทองเนาะพี่น้องหรือว่าหมากอื้อเนาะ ที่เราเตรียมการไว้ที่สิเฮ็ดใส่ห่อข้าวเนาะพี่น้อง นี่ก็คือขนมขนม นี่ก็ขนมมกพี่น้อง แล้วก็ข้าวต้มเนาะพี่น้องข้าวต้มมัดที่เราสิเฮ็ด อันนี้ก็คือ นี่ก็คืออาหารที่เราสิใส่ห่อข้าวเนาะพี่น้อง ก็มีลำไยมี หมากเขียบมีแอปเปิลมีสาลี่มีแก้วมังกร มีหมากกะทันแล้วก็มีหมากสีดา มีหมากแอปเปิล เบิ่งผีถ้ากินข้าวสาก
อีหัวดำ
<laughs> ผีบ่ดำแล้วก็ มีอ้อยมีแตงกวาแตงจริงแล้วก็ มี
กระบอก
ถั่วแล้วก็มี มะเขือมีหมากกะบกมีมันเทียน มีข้าวต้มมัดแล้วก็มีข้าวต้มหัวงอก กับหมากส้ม มันแก้ว แล้วก็มันอิหยังอัน
มันเผา
มันเผามีกล้วย
หน่อไม้
มีหน่อไม้ไล่ต้ม มี กบมีปลามีซี้น มีขนมมก
หมักอื้อ
หมากอื้อเนาะ
แก้วมังกรว่าละบ่
ฟักทองแก้วมังกร โอ้ยมีหมด
แอปเปิ้ล มีเบิดทุกอย่าง
มีแอปเปิลมี หมดซุอย่างซุแนวเนาะอ่ะ
โอเค เฮาสิจัดเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าภาพตอนนี้ใกล้จะตีสามแล้วเดี๋ยวจังหน่อยสิได้ไปย้ายแล้วเนาะพี่น้อง
อ่ะจัดเลย ตอนนี้สิฮอดตีสามแล้วเนาะ
อันนี้อันนี้ใช้ไล่ได้บ่ คือว่า
ตอนนี้สาวบัวภาก็กำลังใส่
เขียบ แก้วมังกร แอปเปิ้ล
กำลังใส่ของ
มัน เสียงหลุดเข้าไปแล้วเขานะ
ซึ่งรถไปแล้วบ่นะ
อืม หมักอื้
ตอนนี้สาวบัวภากำลังจัดของเนาะพี่น้อง
อย่างอันนี้ สาลี่ หมักอื้อ ครบแล้วบัดนี้ย่างย่างบัดนี้ย่างงาน ย่างข้าวต้มใช้เลยบอกข้าวต้มอันนั้นข้าวต้ม
ใส่เข้าไปเลย อ่าเนาะนี่คือแนวกินที่เฮาสิใส่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ชาวบัวพากำลังใส่
มาเด้อพี่น้อง มาทำบุญทำทานกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวซาโบสิ อัน ให้ซาโบพาจัดตอนนี้เนาะ
ขนม
อันนี้ก็คือ ที่อันซาโบสิเฮ็ดจัดเป็น อันหยังเขาเอิ้นหยังเมี่ยงเนาะ
เมียง ห่อเมียง
บางหงก็เดี๋ยวเราตาม ใส่หมดแหละนี่ทุกอย่างเลย
พี่น้อง
อันเดี๋ยวซาโบก็สิขออัน
อ่า
ขอโตอันจัด ซอยซาโบพาก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่า
สิ่งหมู มันสิบ่ทันนะพี่น้อง
ตอนนี้มันใกล้สิตีสามแล้วมันสิบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นๆ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเฮาสิ
ไปยาย
ไปยายเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้อง มีแต่สิไปยายเนาะพี่น้อง ถุงหนึ่งเฮาก็สิมีสามอย่างเนาะพี่น้อง มีเมี่ยงมีหมากเนาะ แล้วก็ มีถุงแนวกินแล้วก็ ถุงหมากเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็กำลังสิไปยายข้าวสากเนาะพี่น้อง
เนาะ
อ่ะยายในเหล้าเนี่ยอันหนึ่ง
ว่าไปก็เดียวมาเขาถึงได้ในละมัน
ยายเลยจังไป เอิ้นเอาหญ้ามากิน เอิ้นเอาหมดสุขุสุคน
เด้อเอา มาหับจับเอาเด้อลูกเห็นไหบ่อยอึดบ่อยหิวมาจับเอาไปสู่กันอยู่กันกินบ่อยอึดบ่อยหิว ขอบคุณเด้อ
ไป มาหับมาหามเอาเด้อแม่เอ้ย บัดนี้เฮาก็สิลงวัดเนาะพี่น้อง
โอ้ยบ่ดังบ่บะเนาะ
เจ้าไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามเนาะ
บ่พินบ่
อ่าเท่าลิน มึงก็ลงมายายติลิน
ยายมาเทลิน
อ่าเท่า สะพินพี่น้อง
ห่วยมาแล้วเอิ้นหาไผก็บ่มีแล้ว
อ้าว ทางนี้ก็ยายและเอาเบิดเลย
หวยรถ
สวดสวดอยู่พี่น้องตอนนี้หอดวัดแล้วเนาะ ฟ้าเท่าพี่น้องมึงเนี่ย
อ้าว
อ้ามาเท่าแอนสิไปทางใดอะนะ แล้วสิไปใช้บัตรนี่ ป้าโทษไปยายหน้าผู้ โว้ยตอนสวยผู้ละว่าจะออกหน้า
อันนี้เขาลงมา
ทุกอย่างบอก
อืม
กินสวยพุ่นละอยู่หน้าเนาะหย่า กินเด็กบ่ได้ได้ ไปแล้วสั่นกกโพใส่ก็บ่ไหวได้ อ่าทบปลาเตื่อยก็แล้วแหละ
เฮาเราไปเอิ้นหาหรือว่ามีกินอยู่บ่มีผู้
ไปพี่น้องเบิ่งนะ
บ่มีผู้ปากว่ะ มีไผก็บ่ได้มีไผ เว้ากับปากตาเฮาเลยได้
ไปไปผู้ไปทางถาดอีแม่ผู้ก่อนไป
ไปไปไป
ตอนนี้ก็ฮอดวัดแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ สโบกำลังย่างไป บ่อนเจดีย์ที่แม่สโบอยู่เนาะ มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อแม่ใหญ่เพ็ญเอ้ย มาแล้วมาแล้ว ลูกไปทางใดเด้เขาลงมาสวดๆยังบ่เห็นผัดสิวะ ลงมาแล้วมาหอดแล้ว จุดธูปจุดเทียน มาหอดแม่ใหญ่เพ็ญแล้วแม่ใหญ่เพ็ญเอ้ย บ่ให้อดให้หิวบ่ให้ซ่อมปากซ่อมคอเขาดอก ข้อยเตรียมมาหมดซุอย่างซุแนวครบเบิดมีหมดอิหยังก็ได้
ได้บ่นี้เนาะ
ได้เลย ตอนนี้ซาบัวผ้าก็กำลังจุดเทียนเนาะพี่น้อง เทียนแล้วก็สิจุดธูปเนาะ จุดธูปเอิ้นบอกดวงวิญญาณของแม่เฮาเนาะ
เด้ อแม่เอ้ยมาหับเอาเด้อ
ตั้งอยู่หลุมพี่ก็ได้
ลูกมา ลูกมา
อ่าวางลงนะ
ยายห่อเขาให้ลูกมา ให้แม่มาหับจับเอาเด้อมาแม่
ลงนะนี่จักสี่ห่อ
เอาเนาะ
ไปหาหาถาดแม่ทำไมอีกสี่ห่อ
ต่ำโพดบอก มาหับจับเอาเด้อ
คือว่าเอาออกหน้าซองถุงกับซองห่อบ่จ๊ะ
อืมเรียกมาห่อหนึ่ง
อืม
มา เด้อแม่เอ้ยมาหับจับเอาเด้อแม่เพิ่นเอ้ยบ่อยอึดบ่อยหิวลูกก็เตรียมมาให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างไงเนาะ ให้แม่มาจับเอานี่แล้วกระตามาหาบมาหามเอาโลดบ่ให้อึดบ่ให้หิวเอาไปกินให้อิ่มฮอดมื้อแล้วก็แม่เอ้ย
มาหามาหามาเด้อแม่เอ้ยเมื่ออยู่เมื่อกิน บ่อยอึดหาหิว มีหมด อัน
ลูก
มีหมดหมากภูเขียว
ลูกกาม ป้าเนาะป้าแววแล้วก็ทำแล้วก็ป้าเวยลุงวายไผกะปะยิ้มอิหยังกะให้มันเฮ็ดให้ให้เฮ็ดให้แม่แลบ่ให้อึดบ่ให้หิวให้
เห็ด เห็ดน้ำแม่หมดทุกคน
เฮ็ดนำแม่เบิดซุคนให้บุญค้ำนำสู้เด้อให้แม่มาหาจับเอานี่แหละบ่ให้อึดบ่ให้หิวคือผู้อื่นเขา
ให้หอดให้ถึงเนาะ
ให้ฮอดให้ถึงเด้อ
ฮอดให้ถึงเด้อแม่เอ้ยมาหามาหามเอาเด้อหมาเขียวปลาจีมีหมดแนวอยู่แนวกินมีหมด้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครบทุกอย่างแล ว หาจับเอาเด้อ
มาหาจับเอาให้ฮอดให้ถึง
เอา เอาไปสู่กันอยู่กันกินบ่ให้อึดบ่ให้หิวไปแบ่งให้แม่อันเฮากินแหน่เด้อแม่เอ้ย แม่กันกับพ่อซิม ไปแบ่งให้เพิ่นกินแหน่
กินนำกันเนาะให้ตาดองในดองกินนำแหน่เด้อ
ลูก ลูกก็บ่ได้เมื่อเฮ็ดให้ก็ให้ให้ให้เอาไปแบ่งกันกินเด้อ
นั่งถำกัน เฮ็ดอยู่พี่ก็กินนำกันเนาะให้ฮอดให้ถึงเด้อให้บุญค้ำนำสู้ได้ลูกเต้าแต่ละผู้ละคนได้เฮ็ดนำพ่อนำแม่
อืม สาธุ
ให้บุญค้ำนำสู้สร้างลูกปุกขึ้นหาหยังหาเงินก็ให้ได้เงินหาทองก็ให้ได้ทอง
หาเงินหาคำก็ให้ได้
เสี่ยงเลขเสี่ยงเบอร์ก็ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮง
คือคำนำสู้ ให้อยู่ดีมีแฮง
เจ้าก็ให้ไปเกิดอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าพู้นแหล้วไปเป็นนางฟ้าอยู่สวรรค์พู้นแหละ
ให้ปักกลุ่มชุ่มเย็นเด้อ
มาหามาหามาเด้อแม่เอ้ย ฮอดให้ถึง
ไป
ฝากเอาไป บัดนี้เราก็สิไปถาดของแม่เฒ่าเนาะ ถาดของ แม่ใหญ่เนาะ
อยู่ไผอยู่ทางผู้บอก
หวังได้เนาะพี่น้องเอ้ยบาด
เอา
ซอยเรียบานเนี่ย
<laughs> คือบ่จื้อว่าอยู่แถวนี้แหละ นางไหมนะ นางหยังหนอน ใช่วะ
ต้องออกมากระไผ่
โอ้ย อายุเจ็ดสิบห้าปีบ่แม่นดอกอันนางไหมอายุสามสิบปีเนี่ย ตัวนี้บ่จ้ะ นี่เด้นางไหมนี่โอ้ย สามสิบปี แน่เทียนลืมเอามาจุดอยู่พี่นำ
อยู่ทันเบิดสองเลย
ไผมีเทียนเรืออยู่บ่คอแน่แม่จันมีเรืออยู่ อ้าวบ่เป็นหยัง เห็นหุ่งอยู่ดอก มันสิแจ้งเลย
มาเด้อย่าเอ้ยย่าไม้เอ้ยมาหาจับ
หญ้าเฒ่า
เอ้ยย่าย่าเฒ่า
หญ้าไหม
แต่จะเอิ้นชื่อย่าไม้แหละ
แล้วก็ อืมหญ้าไหมแล้วก็
เอามาหาเอาเด้อมาหามาหามเอา
แม่เฒ่าไหมพ่อเฒ่าพัวสาวเกี้ยน
เอาไป
บ่าวกี้อ้าวให้สู่ลูกสู่เต้ากินเด้อแม่เฒ่าไหมเอ
สู่กันกินเนาะ กินบ่อย้อึดบ่อยหิว
ยบ่ให้อดให้หิวได้ให้ฮอดให้ถึงมาหาบจับเอาเด้
ให้หอดให้ถึงมาหาจับเอาเด้อมาหามาหามไป
อ มาหาบมาหามเอาลูกหลานเฮ็ดนำก็ให้เขาอยู่ดีมีแฮงเด้อยิ้มตาหวานแล้วก็
บุญ
สาวเวยบ่าววายหมดสุขุสุคนน่ะแหละนางถ้ำมื้อนี้
บุญคำชื่อเด้อ
แล้วก็เฮานี่แหละเนาะเฮ็ดนำเจ้าให้อยู่ดีมีแฮงปะกลุ่มซุมเย็นลูกหลานก็สร้างลูกปลุกขึ้นโอ้ยเว้าก็บ่นั่ง ให้อยู่ดีมีแฮงให้ฮอดให้ถึง
เบิ่งเบิ่งเทียนยังจักอันวะสิไปหลุมนะ
ยังอยู่
รถจะถ่ายไปกลางย่างข้างหลังเนี่ย
หลุม เนี่ยหมด
<laughs> เรือติแม่
อ่ะยังเหลืออันหนึ่ง
อืม
เหลือช่องอันอ่ะที่ลงหลุม
กลางคืนกลางเว้นเพิ่น
ขอบคุณครับ อ่ะ เนาะ
กลางยังก็ได้กระเจ้าพาใต้ก็ใต้ มันไปเลย
มันกลางเว้น
มาถ้าเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศ สิไปใต้ผู้บ่บาด
ปล่อยกี้เยื่องในตี้โคมนะโคมข่อยนะเอานะไหม
ไอ้ เอ้ามันคือบ่เอาอะไร
ห้วยมันบ่มีมือถือ
บรรยากาศทางวัด
นี่ใช่
เอานะแม่
เนาะพี่น้อง
โคมนะบ่
นั่นน่ะโคม
อ่ะเด้อกินนำกันเด้อให้ฮอดให้ถึงเด้อแม่เฒ่าเอ้ย ไม่อดไม่หิวแหละเนาะ
สาธุ
อืมสาธุลูกหลานก็ให้บุญค้ำนำ
ไป
ใช่ค่ะ
สู่เฮ็ดหยังก็ดีให้เขา
ตัวนี้บอก
กว้างเขาขวาง
แม่นเมื่อกี้
เออ
อันนี้เป็นธาตุเบาปี้บ่
เออ
เออธาตุไอ้ปี้
เห็นหุ่งบ่บะ
ตอนนี้แม่จันกับพ่อป๋องหรือว่า
ต้องผูกผูกไฟ
เอื้อยเอื้อยจันกับพี่อ้ายเนาะ
ไฟ
ไป
ไปเมื่อไรได้บัตรปะ
จะมาหอดมาล้น
เมื่อก่อนเด้อ
นั่นติดมาแล้วนั่น
เอาเด้อ
ว่าออกบ่อยากเป็นเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็ย้ายแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็สิขึ้นเมื่อแล้วบัด บรรยากาศพี่น้อง ในวัดตอนนี้ บัดนี้เราก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เนาะพี่น้อง โอ้ยเหลื่อมตาพี่น้องเอ้ย
เข้ามา รับชม เอามาแวะเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ไปแล้วบ๊ายบายถ่ายบาทสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เดือกเสียงคืนยังพากันพา